A-level กันวันละข้อนะครับ วันนี้เสนอข้อที่ ห้า ของปี ห้าห้า <laughs> เลขห้าเยอะจังนะฮะอ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่ากล่องนะครับมวล M ใหญ่หนึ่ง M ใหญ่สอง มีเชือกเบาๆผูกโยงกันดังรูปนี่ เชือกที่โยงกันนะครับ โจทย์ก็เขียนมาแล้วว่ามีแรงตึงของเชือกนี้เป็น ที หนึ่ง โอเคไหมนะฮะวางเหตุการณ์นี้อยู่บนพื้นราบนะครับ ที่มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน รู้เลยว่าต้องมีแรงเสียดทานถูกไหมเออรู้เลยว่าพื้นเนี่ยจะต้องมีความฝืด เพราะมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน อ่าก็เขียนไหมรู้อะไรก็เขียนไว้เนาะแปลว่าต้องมีแรงเสียดทานนะฮะเขาบอกมาว่าไอ้ตัวสัมประสิทธิ์เนี่ยนะครับกับกล่องทั้งสองเนี่ยมันเท่ากัน แปลว่ากล่องเนี้ยใช้สัมประสิทธิ์เท่าไหร่กล่องนี้ก็สัมประสิทธิ์ตัวเดียวกันเลยโอเคไหมค่าเดียวกันเลยนะครับถ้าหากว่าเราทำการดึงเชือกที่ผูก เอ็ม สอง ให้มีความเร่งไปทางขวานะครับก็คือดึงกล่องนี้ไปทางขวาเนาะจนมันเกิดความเร่งใช่ไหมอ่ะอาจจะเขียนเพิ่มเข้าไปในรูปนะฮะรู้ก็เขียนรู้ก็เขียนไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะจงหาอัตราส่วนของขนาดแรงตึงเชือก ที สอง ส่วน ที หนึ่ง คำถามก็คือง่ายเนาะคือมันแปลง่ายมันหาง่าย <laughs> เขาเขียนมาเลยไงให้หาก้อนนี้นะฮะว่าก้อนนี้หารออกมาแล้วเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ เราจะเห็นไหมครับว่าใน choice เนี่ยเปลี่ยนจาก T เนี่ยนะครับเป็นเทอมของ M เต็มไปหมดเลยถูกปะเออมันต้องโยงกันด้วยเรื่องอะไรฮะความรู้เรื่องอะไร ข้อนี้เนี่ยเห็นละคำถามมันเห็นชัดมากเลยถูกไหมนึกดีๆนะต้องใช้ความรู้เรื่องอะไร มันเกี่ยวข้องกับอะไรอีกละอ่าแรงถูกไหมมากระทำต่อมวลจนทำให้เกิดความเร่งเนี่ยนึกดีๆแรงคือตระกูล F ถูกไหมฮะมวลคือ M ฮะมาจากคำว่ามวล <laughs> ไม่ใช่ M คือ mass นะครับแปลว่ามวลนะฮะ A ก็คือ acceleration ความเร่งถูกไหมเห็นสามตัวแปรในสูตรฟาดใส่หน้าเลยค่ะคือ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ กฎนิวตันข้อที่สองนั่นเองนะคะอ่ะเราใช้เรื่องราวของกฎนิวตันนี้ในการไขคดีข้อนี้ค่ะถ้าอยากจะวัดฝีมือลงมือทำเลยข้อนี้ให้สักสามนาทีก็แล้วกันน่าจะทำกันได้ละนะคะลงมือทำค่ะสามนาทีผ่านไปตอบข้ออะไรกันคะ อ่าใครที่ทำแล้วตอบข้อสามเก่งมากเลยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะคือข้อนี้มันมีวิธีการทำได้หลายวิธีนะคะแต่ว่าจะทำวิธีใดก็ตามเนี่ยจะอาศัยสมบัติหนึ่งน้องเห็นใช่ไหมคะว่านี่คือมวลสองก้อนที่ผูกเชือกพอมันดึงปุ๊บมันเลยไปด้วยกันนะเมื่อไหร่ก็ตามมันไปด้วยกันแบบนี้เป็นระบบแบบนี้เราเรียกว่ามันเป็นระบบมวลนะคะสมบัติระบบมวลค่ะเราเคยทำไปด้วยกันแล้วในข้อที่หนึ่งของปีห้าห้านะคะอ่ามันมีสมบัติที่น่าสนใจมากๆใช้ประจำคืออะไรคะระบบเดียวกัน ความเร่งมีขนาดเท่ากันเก่งมากค่ะอีกทีหนึ่งนะคะระบบเดียวกัน ความเร่งมีขนาดเท่ากันนะคะก็คือมองที่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเธอเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าไหร่ เอ็ม สอง ก็เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเดียวกันเพราะอะไรก็เธอตัวเร่งตัวเร่งตัวเร่งผูกเชือกไปด้วยกันนี่ใช่ไหมคะนะอ่าโอเคเรามาเริ่มลงมือทำเลยนะคะ ขั้นแรกของการทำโจทย์กลศาสตร์คือการต้องพิจารณาแรงต่างๆให้ครบนะฮะโจทย์เนี่ยให้แรงมานะฮะตัว T ที่โจทย์เขาจะถามเนี่ยเขาให้มาเยอะแยะละมันเหลือหนึ่งอันที่เราจะต้องวาดลงไปในรูปนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตอนที่เราทำโจทย์นะฮะอันนี้เผอิญว่าพี่ฟามาทดสอบน้องๆก่อนเนาะนะฮะถ้าเราทำจริงๆแล้วเนี่ยพอเราอ่านเจอปุ๊บนะฮะเราวาดลงไปในรูปเลยค่ะอย่างเราอ่านโจทย์มาปุ๊บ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 อ่ะมีแรงเสียดทานเหรอคิดเลยเราวาดใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ยจะดีที่สุดนะคะแรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ถูกไหมคะดังนั้นถ้าเขาพยายามพากันเคลื่อนที่มาทางขวาแรงเสียดทานจึงต้องชี้ไปในทางซ้ายนะคะเขียนเลยลูก ติ้งนอง นี่แรง เอฟ หนึ่ง นะคะติ้งนองนี่คือแรง เอฟ สอง โอเคไหมคะได้ไหมลูกได้นะคะอ่ะซึ่งทวนไว้นิดนึงแล้วกันนะคะด้วยสูตรของแรงเสียดทานที่เราจะใช้เนาะ F เท่ากับอะไรเท่ากับ มิว เอ็น นะคะแล้วในกรณีที่วัตถุเนี่ยนะคะวิ่งไปเฉพาะในแนวราบนะคะไม่มีการ ขึ้นลงในแนวดิ่งเลยทำให้แรงในแนวดิ่งนั้นอยู่ในสมดุลถูกไหมคะแรงในแนวดิ่งเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรคะ เอ็ม จี ของวัตถุแล้วก็แรง N แรงปฏิกิริยาที่พื้นกระทำกับวัตถุถูกไหมคะกระทำตั้งฉากขึ้นมากับวัตถุนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าวัตถุเนี่ยมันวิ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะฮะระหว่างที่วิ่งไปเนี่ยไม่มีการดึงดึงขึ้นดึงดึงลงแบบเนี้ยขึ้นกับลงมันก็ต้อง balance กันถูกไหมเออการที่ขึ้นกับลงมัน balance กันนั่นหมายความว่าอะไรฮะ N มันกำลังเท่ากับ เอ็ม จี อยู่เราเอาตัวนี้ค่ะมาใส่ตรงนี้ได้นะฮะเราก็จะแทนแรงเสียดทานสำหรับข้อนี้นะฮะเจอที่ไหนก็แทนเป็น มิว เอ็ม จี ได้เลย อ่านี่เราทวนเรื่องของแรงเสียดทานไว้ให้นะเดี๋ยวมันจะต้องใช้ทำ นะคะอ่ะโอเคค่ะเราจะเลือกทำด้วยวิธีไหนดีนะฮะก็ถ้าน้องๆกำลังเพิ่งเริ่มฝึกใหม่ๆเราใช้วิธีตรงก็แล้วกันค่ะไม่ต้องเอาซับซ้อนแต่เน้นว่าเข้าใจหลักการพื้นฐานนะคะเราก็จะให้ไปหลายๆวิธีนะอ่าเริ่มจากวิธีแรกก่อนนะคะเป็นวิธีตรงๆค่ะ <laughs> ว่าเป็นคงตรงๆนะคะตรงๆยังไงฮะเออเราก็ค่อยๆวิเคราะห์ไปว่าเอออันไหนที่โจทย์ต้องการคะ ที สองกับ ที หนึ่งใช่ไหมโจทย์ต้องการ ที สองกับ ที หนึ่งแล้วเอามาหารกันออกมาเป็นอัตราส่วนให้หน่อย ที หนึ่งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ทำยังไงจะได้แรง ที หนึ่งตัวนี้ออกมาแปลว่าต้องวิเคราะห์ เอ็ม หนึ่ง ไงหรือไม่ก็ต้องวิเคราะห์ เอ็ม สอง ถูกไหมฮะอ่ะเราลองมาวิเคราะห์มาอันนี้คือฝึกเลยนะฝึกวิเคราะห์มวลทีละก้อนนะฮะ มวลก้อนแรกที่เราจะพาน้องๆไปฝึกวิเคราะห์คือ เอ็ม หนึ่ง ถ้าเราฝึกวิเคราะห์ เอ็ม หนึ่ง ดูซิมีแรงอะไรกระทำต่อ เอ็ม หนึ่ง บ้าง อ่าเอาแค่ เอ็ม หนึ่ง นะเหมือนปิดอีนี่ไปเลย แล้วเห็นว่าอ้ามีเชือกหนึ่งเส้นมีแรงตึงเชือกแน่นอนนะฮะแล้วแรงตึงเชือกเนี่ยมีทิศพุ่งออกจากสิ่งที่เราสนใจถ้าเราสนใจ เอ็ม หนึ่ง นางพุ่งออกจาก เอ็ม หนึ่ง แบบนี้ค่ะ เนาะแล้วก็มีแรงเสียดทานออกไปแบบนี้ อันนี้แรงก็นี้ก็ลอกมาเลยเพราะวิเคราะห์มาแล้วลอกมาเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการพิจารณาเฉพาะ เอ็ม หนึ่ง ค่ะสิ่งที่เราวาดลงไปเราเรียกว่า free body diagram นะคือเอา เอ็ม หนึ่ง ออกมาเป็นอิสระแล้วลองวาดมาดูนะฮะว่ามีแรงอะไรกระทำกับมันบ้างเรียกว่า free body diagram of เอ็ม หนึ่ง of เอ็ม วัน <laughs> นะคะอ่ะลองดูซิลองเปลี่ยนเป็น เอ็ม สอง ซิน้องๆฝึกก่อนอันนี้คือฝึกนะ อ่ะมีแรงอะไรกระทำกับ เอ็ม สอง บ้าง อืมมีเชือกติดกับมันเนี่ยสองเส้นเลยแปลว่าต้องมีแรงตึงสองเส้นนะคะแล้วพุ่งออกจากสิ่งที่สนใจเราสนใจ เอ็ม สอง ถูกไหมฮะมันต้องพุ่งออกออกนะฮะก็จะได้ว่า ที หนึ่ง เนี่ยนะฮะมาทางซ้าย ที สอง เนี่ยมาทางขวาแล้วก็มีแรงเสียดทาน เอฟ สอง Copy มาเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ยมอง เอ็ม หนึ่ง ก็ได้มอง เอ็ม สอง ก็เป็นนะฮะถ้าใครที่เชี่ยวชาญแล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องวาดแยกออกมาเขามองเป็นเลยหรือเขามองเงี้ยเขาวาดใส่รูปได้เลยเนี่ยขีดขีดลูกศรมาหนึ่งอัน ปิ้ง นี่มองที่อ่ะสีฟ้าก็แล้วกันนะ อ่ะมองที่ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมมองที่ เอ็ม สอง ก็ปิ้งปิ้งเป็นรูปนี้ ดูออกไหมคะเออนะอันนี้คือมือโปรก็เขียนติดนี่ไปเลยได้เลยนะฮะถ้ามือใหม่วาดแยกวาดแยกอย่างเงี้ยดูง่ายกว่า โอเคไหมคะอ่ะ นอกจากมุมมองที่เรามองวัตถุทีละก้อนทีละก้อนแล้วนะฮะมันจะมีวิธีมองอีกวิธีหนึ่งนะฮะเราเรียกว่าเป็นการมองเป็นระบบระบบนะเป็นระบบย่อยก็ได้เป็นระบบรวมก็ได้นะฮะอย่างข้อนี้มันมองทีหนึ่งสองก้อนนี้ก็เป็นระบบรวมไปเลยถูกไหมฮะการมองเป็นระบบรวมไปเลยเนี่ยมันเหมือนกับมองไอ้ตัวเนี้ยเป็นถุงวิเศษ มีถุงวิเศษอยู่ถุงหนึ่งอะ ที่รวม มวลสองก้อนเข้าเป็นระบบเดียวกันนะฮะ ถุงพิเศษเนี่ยนะฮะจะทำการแบ่งแรงออกเป็นสองชนิดนะชนิดแรกนะฮะคือเป็นอิทธิพลที่อยู่ภายในถุงค่ะอย่างในรูปนี้ก็คือแรง ที หนึ่ง อันนี้เรียก ที หนึ่ง ว่าเป็นแรงภายใน นะฮะส่วนแรงอื่นๆที่มีอิทธิพลจากนอกถุงกระทำมันนะฮะก็จะได้แก่ ที สอง ถูกไหมเพราะ ที สอง นี่ดึงมาจากมือคือมือมันเป็นอะไรที่มันอยู่นอกกล่องอะถูกปะกับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ค่ะซึ่งมันเป็นสิ่งที่มาพื้นมันเป็นเสียดทานอะถูกปะพื้นจะเป็นบุคคลภายนอกไงถูกไหมเพราะภายในเนี่ยก็คือมีแค่มวลสองก้อนนะฮะถ้าเป็นโลกกระทำเป็นพื้นกระทำเป็นคนกระทำอะไรเงี้ยเราถือว่าเป็นปัจจัยภายนอกหมดนะฮะท่านจะเห็นว่า ที สอง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยเป็นแรงภายนอกสำหรับการมองรวมแบบนี้ ทีนี้ข้อดีของการมองแรงภายในภายนอกเป็นตรงมันดีตรงไหนนะฮะมันดีตรงนี้ค่ะเนื่องจากแรงของเราที่เอาไปเข้าสมการนิวตันเนี่ยค่ะตัวซิกมา F เนี่ยค่ะเราจะใช้เฉพาะแรงภายนอก จริงๆนะพวกนี้ที่วาดวาดวาดมาเนี่ยเป็นแรงภายนอกหมดเลยนะคือเป็นอิทธิพลจากโลกภายนอกที่ไปกระทำต่อเขา ใช่ไหมคะเออเนี่ยพวกนี้เป็นแรงภายนอกหมดเลยแต่พวกนี้มันจะมีแรงภายในเข้ามาด้วยบางคนไม่รู้เผลอเอาไปใช้มันก็เกินไง อ๋อนะคะงั้นเราเห็นแล้วนะคะว่าพิจารณาแบบทีละก้อนก็เป็นพิจารณารวมทั้งระบบเป็นไหมเป็นเห็นไหมถ้าพิจารณารวมระบบทวนอีกทีนะคะมีแรงภายนอกอะไรมั้งคะอ่าเนี่ยก็จะเหลือแค่ ที สอง นะคะแล้วก็มีแรงต้านสองตัว เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง โอเคไหมได้ไหมคะอ่าเราวิเคราะห์ตรงนี้เป็นแล้วนะคะเรามาสร้างสมการขึ้นมาค่ะอย่างแรกเราอยากจะได้ ที หนึ่ง ที สอง เนาะถูกไหมอ่ะเอาตามที่โจทย์ต้องการนะ ที สอง หาร ที หนึ่ง อ่ะอยากได้ ที สอง เนี่ยควรจะมองตรงไหน ถ้าเราเลือกมองรูปนี้มี ที สอง ไหม ไม่มีถูกไหมรูปนี้มองมันจะได้ ที หนึ่ง ถูกปะถ้าไปเอาเอาเอาสิ่งนี้ไปตั้งสมการมันจะได้ ที หนึ่ง เห็นไหมน้องเริ่มมองเป็นละนะฮะต่อมาถ้าเอาอันนี้ล่ะ เอาอันนี้ไปก็ได้นะแต่มันจะติดทั้ง ที หนึ่ง ที สอง ในหนึ่งสมการมันจะมีตัวไม่ทราบค่าสองตัวคือขี้เกียจทำถูกไหมถ้าเอาอันนี้ มันลดตรงที่ ที หนึ่ง ไม่มีถูกปะเวลาไปเข้าสมการเนี่ย ที หนึ่ง เป็นแรงภายในจะไม่เอามาไม่เอามาใช้นะคะมันจะเข้าสมการแล้ว ที สอง เนี่ยออกมาเลยค่ะเอองั้นถ้าอยากได้ ที สอง ให้มองรวมนะคะเราจะเริ่มจากการพิจารณารวมระบบ พิจารณารวมระบบนะคะพอรวมระบบปุ๊บสมการที่เลือกใช้คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะฮะเราก็จะได้ว่า ซิกมา F นะคะหาจากแรงฉุดลบแรงต้านใช่ไหมอ่าฉุดคือมี ที สอง หนึ่งตัว นะลบด้วยแรงต้านคือ F นะฮะซึ่งมีเสียดทานอยู่สองที่ นะคะเท่ากับมวลทุกอันที่อยู่ในในกรอบสีส้มนี้นะฮะก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะฮะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นี่เขียนให้ถูกนะเธออ่าแล้วคูณกับ A นะคะ อย่าลืมว่าระบบเดียวกันนะฮะความเร่งเท่ากันน้องพิจารณาตรงนี้ว่าความเร่งเป็นเท่าไหร่ไอ้นี่ความเร่งเท่านั้นไอ้นี่ความเร่งเท่านั้นนะฮะระบบเดียวกันความเร่งมีขนาดเท่ากัน นะคะอ่ะ เราก็มาแปลงร่างนะฮะแปลงร่างนิดนึงนะฮะจาก F เนี่ยเราเตรียมไว้ตั้งตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่า F นั้นจะถูกเปลี่ยนเป็น mu mg นะคะ F จะถูกเปลี่ยนเป็น mu mg เปลี่ยนเลยค่ะ mu เอ็ม หนึ่ง g mu เอ็ม สอง g เห็นไหมอ่าแล้วอีกข้างหนึ่งก็ลอกไปขอขยับหน่อยเพื่อความสวยงามนะฮะอีกฝั่งหนึ่งอะฮะเออเราก็ลอกลงมาเธอ คือยังไม่ทำอะไรนะคะคือจะย้ายข้างไปก็ได้นะคะหรือบางคนจะเลือกจัดรูปก่อนก็ได้นะอย่างพี่ขอจัดรูปนะฮะแล้วเดี๋ยวน้องๆจะมองออกว่าทำยังไงกับมันต่อพี่ขออนุญาตดึงนะฮะลบ มิว g ออกมาฮะข้างในเนี่ยจะเหลือ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ถูกไหมฮะ อ่านะฮะส่วนฝั่งขวาก็ทำไมเออลอกลงมาเลยนะคะ ปิ้งแบบนี้ อ่าได้นะได้นะนะฮะเราอยากได้ ที สอง ถูกไหมคะเราจะหาเอา ที สอง มาเก็บไว้อ่าแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปเอาไปหาร ที หนึ่งทีหลังเราต้องเอาพจน์เนี่ยค่ะย้ายมาเป็นบวกฝั่งนี้นะคะจะได้เป็น ที สอง นะ ที สอง เท่ากับนะฮะ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะฮะคูณกับ A จากเครื่องหมายลบย้ายฝั่งมาต้องเป็น บวกนะคะอ่าพี่ขอสลับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง มาเขียนข้างหน้าได้ไหมแล้วเอา มิว จี ตบเขียนข้างหลังได้ไหม มันสลับที่เขียนได้สิเนาะเออนะฮะได้มาแบบนี้ปุ๊บยังไงต่อดึงตัวร่วมได้อีกรอบนึงถูกไหมฮะดึง เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ค่ะ พจน์จะสวยเชีย นะฮะเหลือข้างในก็คือ A บวกด้วยอะไร มิว G อ่าได้มีเออได้ ที สอง นะคะเรียบร้อยแล้วเป็นพจน์อีลุงตุงนาง <laughs> ค่อนข้างอีลุงตุงนางแต่ถามว่าทำอะไรต่อได้ไหมก็ไม่ได้แล้วอะรอก่อนละกันเออรอไปหาทีหนึ่งมานะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมองออกว่าจะเอามันมาทำอะไรต่อนะต่อมาค่ะอยากได้ทีหนึ่งทำยังไงนะมองก้อนไหนดีอยากได้ทีหนึ่ง อืมก็เนี่ยทีหนึ่งแบบเดี่ยวๆมันอยู่ที่นี่ไงใช่ไหมก็แค่มองที่ เอ็ม หนึ่ง เท่านั้นเองนะคะมาพิจารณาที่ เอ็ม หนึ่ง เลยค่ะ พิจารณา เอ็ม หนึ่ง นะฮะเอ่ออาศัยรูปนี้เนาะขออนุญาต copy ลงมาแล้วกันได้ไหม นะฮะขออนุญาต copy ลงมาของน้องๆเนี่ยเวลาเขียนลงมาในกระดาษมันยาวมาเรื่อยๆมันเห็นข้างบนอยู่แล้วไม่ต้องก๊อปก็ได้นะ ถ้าเรามองที่ เอ็ม หนึ่ง นะฮะสมการที่เราใช้ก็เหมือนเดิมคือ sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยแรงลัพธ์เนี่ยหาง่ายมากก็คือแรงฉุดลบแรงต้านเลยค่ะ ที หนึ่ง ลบ เอฟ หนึ่ง ถูกไหมฮะเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง เอ ความเร่ง A เดียวกันระบบเดียวกันความเร่งเท่ากันถูกไหมคะนะฮะแปลงร่าง เอฟ หนึ่ง ต่อค่ะเป็น mu เอ็ม จี ถูกไหมคะ ถูกไหมอ่า mu n นะฮะและ n คือ เอ็ม จี นะฮะแทนแทนค่ากันเรียบร้อยแล้วย้ายค่ะย้ายไปฝั่งนู้นเลยค่ะอ่าจะเอา ที หนึ่งไงใช่ไหมก็จะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง เอ นะฮะบวกด้วยอะไรคะอ่า mu เอ็ม หนึ่ง จี แล้วดึง เอ็ม หนึ่ง ได้ไหมล่ะ ดึงได้ดึงได้ก็ดึงเลย อ่าเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้น้องกำลังหา ที สอง ออกมาได้ที่บรรทัดนี้น้องกำลังหา ที หนึ่ง ออกมาได้ที่บรรทัดนี้โจทย์ถาม ที สอง หาร ที หนึ่ง ถูกไหมฮะ ที สอง ตั้งหาร ที หนึ่ง น้องก็แค่เอาเนี่ย หารเนี่ยจบเลยถูกไหมเออมาค่ะ ต้องการนะฮะ ที สอง ส่วนด้วย ที หนึ่ง เอาเลยค่ะ ที สอง ส่วนด้วย ที หนึ่ง ก็จะเท่ากับนะคะ พจน์นี้เนาะยาวๆเนาะ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณอะไรนะฮะ A บวก mu g ข้างล่างเป็น เอ็ม หนึ่ง นะฮะคูณกับ A บวก mu g เฮ้ยมันมีอันนี้หน้าตาเหมือนกันแป๊ะเลยอะมันทำไมกันได้ลูก เออมันตัดกันได้นี่ไงคะตัดกันไปแล้วเลยเหลือแค่ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ส่วนด้วยเลยคะส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง ซึ่งเอา เอ็ม หนึ่ง เนี่ยมาตัดข้างหน้าได้หนึ่งข้างหลังตัดไม่ได้ก็แปะไว้ถูกไหมนี่แหละ เลขหนึ่งฉันน่าเกลียดมากมันก็เลยตอบ choice อะไรลูก อืม choice สาม นะคะนี่คือวิธีตรงค่ะที่เราค่อยๆทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะสุดท้ายก็ได้คำตอบมานะฮะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็นิดนึงอะเนาะคือมันต้อง เอฟ เอ็ม เอ รอบหนึ่งนะฮะรอบใหญ่ใช่ไหมแล้ว เอฟ เอ็ม เอ รอบย่อย อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ได้ผล T ออกมาเอาผล T มาหารกันนะฮะนี่คือวิธีที่หนึ่ง นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาน้องๆนะคะมาดูอีกวิธีหนึ่งค่ะที่เราจะลดการทำแบบนี้มันเหมือนทำสองรอบเนาะสองสมการในสมการละรอบถูกไหมเรามาหารกันเหมือนมาทั้งหมดมีสาม step อะนะฮะเราจะลองเอาทั้งหมดมารวบนะฮะใช้คณิตศาสตร์เข้าช่วยนะฮะรวบให้เหลือ step เดียวค่ะ วิธีที่สองนะครับเราจะทำการรวบขั้นตอนที่เมื่อกี้เห็นว่าอุ้ยมีต้องเท่าไหร่สมการทำต้องรอบสองรอบเนาะสามรอบเนาะอ่าจะเหลือทำเพียงแค่สมการเดียวทีเดียวไปเลยนะครับมันจะเป็นวิธีการที่เราจะรวบขั้นตอนนิดหนึ่ง รวบขั้นตอนนะครับเรารวบขั้นตอนได้จากการที่เราสังเกตว่าเฮ้ย มันเป็นระบบมวลนะฮะพอเป็นระบบมวลเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบเดียวกันขนาดความเร่งเท่ากันแปลว่าความเร่งที่มองจากภาพที่คิดแต่ เอ็ม หนึ่ง ใช่ไหมจะมีค่าเท่ากับความเร่งที่มองเฉพาะภาพที่คิดจาก เอ็ม สอง และนะฮะความเร่งก็จะเป็นค่าเดียวกันเมื่อมองรวมทั้งระบบถูกปะอ่าเราจะอาศัยนะฮะว่าความเร่งเมื่อมองที่ เอ็ม หนึ่ง นะฮะความเร่งเมื่อมองที่ เอ็ม สอง ความเร่งเมื่อมองรวมระบบนะครับรวมระบบมันเป็นความเร่งค่าเดียวกันเพราะระบบเดียวกันถูกไหมฮะอ่าทีนี้ความเร่งหาจากไหนนะครับจากสมการนิวตันซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ A ก็จะเท่ากับอะไรลูกเออซิกมา F หารด้วย M เท่านั้นเองถูกปะแสดงว่า A ของทุกๆกรอบการมองเท่ากันหมดเนาะเราสามารถเปลี่ยน A เป็นอะไรได้ซิกมา F ส่วนด้วย M ของแต่ละกรอบการมองนะครับอ่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันซิกมา F นะครับส่วนด้วย M นะครับของกล่อง ที่หนึ่งใช่ไหมอ่าซิกมา F ส่วนด้วย M นะครับของกล่องที่สองถูกไหมแล้วก็ซิกมา F ส่วนด้วย M ของรวมระบบอ่าเขียนแค่คำว่ารวมแล้วกันนะสั้นๆ โอเคไหมอ่าไม่มีอะไรผิดเพี้ยนถูกไหมบรรทัดแรกมาจากอะไรครับระบบเดียวกันความเร่งตัวเลขเดียวกันถูกไหมอ่าบรรทัดที่สองมาจากแค่เอาเปลี่ยน A เนาะเปลี่ยน A เป็นซิกมา F ส่วน M ซึ่งก็คือกฎนิวตันนั่นแหละแค่ย้ายข้างถูกไหมอ่านะทีนี้ซิกมา F เนี่ยนะครับเรามองจากทุกๆกรอบอยู่แล้วอะเรามองเป็นอยู่แล้วตั้งแต่เราทำวิธีที่หนึ่งเมื่อกี้ถูกไหมเอออยากได้ซิกมา F ของภาพที่หนึ่งซิกมา F ของภาพนี้ถูกไหมอ่ามองยังไงครับซิกมา F ของรูปนี้คือเออฉุดลบต้านนะทุกคนวิ่งไปทางขวาถูกไหมความเร่งไปทางขวานะฮะฉุดลบต้านก็เป็น ที หนึ่ง ลบ เอฟ หนึ่ง ได้แหละนะฮะหารด้วยมวลข้างล่างนะครับมวล เอ็ม หนึ่ง เป็น M ใหญ่นะบรรทัดนี้คือเราเขียนสูตรเนาะบรรทัดนี้เราเริ่มแทนค่าแล้วนะฮะใส่ตัวอักษรให้ถูกต้องด้วยนะครับถัดมาอ่าของภาพนี้เป็นการมองที่กล่อง เอ็ม สอง ถูกไหมครับเป็นพจน์นี้นะฮะเราจะเอาซิกมา F ของการมองที่กล่อง เอ็ม สอง นะครับวิ่งไปทางขวาใช่ไหมฝั่งชี้ขวาก็เป็นแรงฉุดนะฮะพวกนี้เป็นแรงต้านนะครับเป็นฉุดลบต้านก็เป็น ที สอง ตั้งลบด้วย ที หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับเขียนนะ ที สอง ตั้งลบด้วย ที หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับมวลที่กำลังดูอยู่ก็คือ M ใหญ่สอง เขียนไปเลยนี่เสร็จไปแล้วสองกรอบการมองนะครับนะมาอีกกรอบการมองหนึ่งคือการมองรวมถูกไหมอ่าฝั่งซ้ายสุดเอ้ยฝั่งขวาสุดนะฮะคือการพิจารณารวมทั้งระบบครับซิกมา F เรารับแต่แรงภายนอกนะฮะแรงภายนอกก็คือแรงฉุด ที สอง ใช่ไหมลบออกด้วยแรงต้านก็คือเสียดทานสองตัวนะฮะเป็น ที สอง ตั้งลบด้วย เอฟ หนึ่ง ลบด้วย เอฟ สอง นะครับหารด้วยมวลรวมไปเลย เอ็ม หนึ่ง บวกด้วยอะไรฮะ เอ็ม สอง นะครับ ได้ไหมเรียบร้อยครับนี่คือสมการของการมองจากกรอบ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็มองรวม นะทุกอย่างอยู่แค่บรรทัดเดียวเลยเป็นการรวมขั้นตอนเข้ามานะครับจากนั้นนะครับเราก็แปลงร่างตัว F เสียดทานเราได้ไหมเราพิจารณาไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า F จะเปลี่ยนเป็นมิว M ใหญ่ G ของแต่ละตัวนะครับแปลงร่างเลย ที หนึ่ง ลบ เอฟ หนึ่ง ก็เป็นมิว เอ็ม หนึ่ง G นะครับหารด้วย เอ็ม หนึ่ง ไปนะพจน์ต่อมา ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะครับ ลบด้วยนะครับ เอฟ สอง ก็เป็นมิว เอ็ม สอง จี นะฮะหารด้วย เอ็ม สอง ไป นะครับพจน์สุดท้าย ที สอง ลบด้วยนะครับ อันนี้ต้องแปลงทั้งสองพจน์เลยถูกไหมอ่าเป็นมิว เอ็ม หนึ่ง จี กับมิว เอ็ม สอง จี นะฮะเครื่องหมายลอกไหมถูกนะ ข้างล่างก็เป็น M รวมนะครับ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง นะคิดระบบรวมทั้งระบบเนี่ยมันก็ต้องมวลสองก้อนใช่ไหมอ่าใส่ไปให้ถูก โอเค อืมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มันก็จะจัดรูปนะขั้นตอนต่อไปเป็นคณิตศาสตร์ล้วนๆละนะฮะมาจัดรูปกันนะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยสามารถแบ่งไปหาร ที หนึ่ง ข้างหน้าก็ได้นะแบ่งมาหารพจน์นี้ก็ได้แล้วเดี๋ยวมันจะได้ตัดกันถูกไหมอ่าเราก็จะเขียนต่อไปนะครับเป็น ที หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง นะครับลบด้วยนะครับ เอ็ม หนึ่ง ตัด เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ไปแล้วนะครับเลยเหลือแค่ มิว จี จ้า ถัดมานะฮะเป็น ที สอง ลบ ที หนึ่ง ส่วนด้วยเอา เอ็ม สอง ไปหารสองพจน์ข้างหน้าเหมือนแบ่งกลุ่มมันอะนะฮะแล้วก็ เอ็ม สอง มาหารกลุ่มข้างหลังนะฮะพจน์ข้างหลังลบด้วยมิว เอ็ม สอง จี ส่วน เอ็ม สอง เอ็ม สอง ตัดหายไปเหลือมิว จี ธรรมดา ไม่งงนะไม่งงนะอ่านะครับถัดมาถัดมาถัดมาไอ้ก้อนเนี้ยนะครับพี่ฟาร์มอยากจะจัดรูปนิดนึงได้ไหมนิดนึงได้ไหมอ่านะฮะดูนะพี่ฟาร์มจะดึงลบมิว จี ออกมาข้างในเนี่ยจะเหลือ เอ็ม หนึ่ง บวกด้วย เอ็ม สอง ทำไมดึงตัวร่วมออกมาแล้วมันสะดวกกว่านะฮะเพราะว่าเราเห็นข้างล่างมี เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ไงถูกไหมเดี๋ยวพอเราเอาพจน์นี้นะครับแบ่งไปหารข้างหน้านะหนึ่งพจน์ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมาหารข้างหลังไอ้ตัวที่หารข้างหลังเนี่ย เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ที่บวกกันเนี่ยมันจะตัดกันนะครับมันก็จะออกมาเป็น ที สอง ส่วนด้วย M รวมนะฮะหนึ่งพจน์นะฮะแล้วก็ลบด้วย มิว จี ถูกไหม ถูกไหมอ่าเพราะว่าตอนที่ เอ็ม หนึ่ง เอ่อ เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง เนี่ยนะครับมาตัดพจน์นี้มันตัดกับข้างบนข้างล่างไปเรียบร้อย นะครับแล้วทั้งสามพจน์นะครับก็มีลบมิว จี ลบมิว จี ลบมิว จี หมดเลยถูกไหมมันจึงตัดออกได้เลยตัดได้เลยตัดได้เลยถูกปะเพราะเหมือนกับเป็นการบวกเข้าด้วยบวกมิว จี ทุกๆพจน์เข้าไปนะพจน์นี้ก็หายออกไปได้นะครับมันก็เลยจะเหลือแค่อะไรครับ ที หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง ถูกไหม ที สอง ลบ ที หนึ่ง ส่วนด้วย M อะไรฮะ เอ็ม สอง นะฮะเท่ากับ M อะไรฮะเออ ที สอง ส่วนด้วย M อะไรฮะ เอ็ม หนึ่ง บวกด้วย เอ็ม สอง จะเห็นว่าเฮ้ย อิทธิพลของพจน์ที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานเนี่ยคือพวกที่มีมิวเนี่ย หายไปหมดเลยถูกไหมหายไปจากสมการหมดเลยอ่านะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปสู่ข้อสรุปอะไรบางอย่างแต่นี้เรามาหาคำตอบกันก่อนสุดท้ายเนี่ยโจทย์ต้องการ ที สอง กับ ที หนึ่ง ใช่ไหมเอามาหารกันนะครับเป็น ที สอง ส่วน ที หนึ่ง ก็แปลว่าน้องเลือกพจน์นี้กับพจน์นี้นะครับเอามาเข้าสมการกันนะครับก็จะกลายเป็น ที หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ ที สอง ส่วนด้วย M รวมถูกไหมอ่าต้องการ ที สอง ส่วนด้วย ที หนึ่ง นะครับก็ย้ายข้างนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะจะกลายเป็น เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ส่วนด้วย M อะไร เอ็ม หนึ่ง นะครับนะเอา เอ็ม หนึ่ง ไปตัดข้างหน้าได้หนึ่งเลยถูกไหมส่วนข้างหลังตัดไม่ได้ก็ทิ้งไว้แบบนี้แหละอ่าลง choice อะไรเลยครับตอบ choice สามได้เหมือนวิธีแรกไหมได้เหมือนเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยทำเพียงแค่เหมือนกับรวบเป็นสมการเดียวอะถูกไหมมาตั้งแต่ต้นปุ๊บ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 ไล่ลงมานะจะเห็นว่าฟิสิกส์เนี่ยทำงานประมาณ สองสาม บรรทัดแรกเท่านั้นเองถูกปะก็คือใช้สมบัติถูกไหมระบบเดียวกันความเร่งเท่ากันเปลี่ยนด้วยกฎนิวตันต่อจาก F เท่ากับ ma กลายเป็นเลยฮะ A เท่ากับ ซิกมา F ส่วน M นะฮะไล่ลงมาแทน ซิกมา F ให้ถูกตามแต่ละระบบก็แล้วกันแล้วคณิตศาสตร์จะพาน้องมาสู่คำตอบเอง โอเค นะฮะทีนี้เราจะพาน้องๆไปดูนะครับว่าเรายังคงมีอีกหนึ่งวิธีคือวิธีที่สามนะครับวิธีที่สามเนี่ยมันได้มาจากการสังเกตวิธีที่สองแล้วเกิดมาเป็นเขาเรียกว่ารูปแบบบางอย่างนะที่เดี๋ยวเราจะจำไปใช้เป็นทริคได้เลยเรามาดูรูปแบบที่สามกันครับ เราจะพาน้องๆนะครับมาดูวิธีที่สามนะฮะซึ่งเป็นมุมมองที่เร็วนะเรียกว่าเร็วที่สุดก็ได้นะครับในในเคสของการทำโจทย์แบบนี้นะฮะถ้าเรามองได้ปุ๊บเนี่ยมันแทบจะแบบบรรทัดเดียวตอบเลยอะนะฮะเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่านะฮะมันจะต้องอาศัยภาพประกอบนิดนึงนะขอ copy รูปก็ไม่ได้เอาใหม่หรอกนะเอามาจากรูปดั้งเดิมของเราเนี่ยแหละนะฮะ น้องๆมองเห็นกันนะนะฮะตรงนี้นะฮะก็รูปเดิมนะฮะอันนี้เป็นรูปของการ free body M ชิ้นที่หนึ่งนะฮะ M ชิ้นที่สองถูกไหมฮะอ่ะเรามาสังเกตนะฮะบรรทัดนี้กัน ไฮไลท์ไว้บรรทัดนี้นะฮะจากที่เราทำวิธีที่สองเนี่ยครับไล่ในเรื่องของระบบเดียวกันความเร่งเท่ากันมาเรื่อยๆจนถึงบรรทัดนี้นะครับบรรทัดนี้เนี่ยลักษณะการเขียนของมันนะฮะเหมือนกันก็คือเป็นแรง ส่วนด้วยมวล เป็นแรงส่วนด้วยมวลเป็นแรงส่วนด้วยมวลถูกไหมฮะซึ่งแรงเนี่ยนะครับตัดอิทธิพลที่เกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานออกไปหมดเลยถูกไหมอย่างพจน์ตรงนี้ถ้าดูจากรูป เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะฮะเห็นไหมมันเขียนแต่ ที หนึ่ง โดยที่ไม่มองแรงเสียดทาน พจน์นี้เหมือนกันมอง เอ็ม สอง ถูกไหมฮะเขียนแต่ T เห็นไหมฮะ ไม่มองแรงเสียดทานนะฮะแม้กระทั่งพจน์สุดท้ายนะฮะพจน์สุดท้ายเนี่ยนะฮะเป็นรูปรวมนี้ถูกไหมมันก็เขียนแต่ ที สอง คือไม่เขียนแรงเสียดทานเข้าไปในสมการเลยนะครับนั้นบรรทัดนี้เนี่ยนะฮะถ้าเรามองดีๆเนี่ยมันเป็นการเขียนแรงที่เป็นซิกมา F ทั้งหมดของระบบที่ละแรงเสียดทานออกไปส่วนด้วยมวล ถูกไหมเนี่ยนี่คือซิกมา F ที่ไม่มองแรงเสียดทานของ เอ็ม หนึ่ง นี่คือซิกมา F ที่ไม่มองแรงเสียดทานของ เอ็ม สอง แล้วมาหารเนาะนี่คือซิกมา F ที่ไม่มองแรงเสียดทานเลยของการคิดรวม ถูกไหมนั่นแปลว่าเราก็เลยทำให้เหมือนกับอ่ะแสดงว่าถ้าฉันเขียนแค่แรงส่วนด้วยมวลเออแรงที่ไม่มองแรงเสียดทานเลยนี้นะอ่าเขียนแค่แรงส่วนด้วยมวลโดยที่ไม่มองแรงเสียดทานเลยแล้วเอามันมาตีสมการเท่ากันเท่ากันเท่ากันแบบนี้ฉันก็ได้คำตอบเลยสิเอออ่ะนะฮะเราลองมาทำวิธีที่สามด้วยมุมมองแบบนี้กันนะฮะฟาร์มขอเอาโจทย์มาวางหน่อย ปิ้ง อ่า เอาโจทย์มาวางนะฮะเราจะทำเป็นวิธีที่สามละ วิธีที่สามนะครับวิธีสามนั้นก็คือเราจะใช้นะฮะพจน์ก็คือซิกมา f ส่วนด้วย m โอเคไหมมันจะเป็นพจน์ที่เอามาเท่ากันได้เรียกว่ามันเป็นค่าคงที่ นะฮะโดยที่ซิกมา f นี้เราสามารถละการพิจารณา f ได้นะฮะด้วยเงื่อนไขว่าถ้าหากมิวทุก ผิวเท่ากัน โอเคไหมจดตามนะนะฮะอย่างในกรณีนี้ใช้ตัวนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามิวไม่ว่ามิวที่กล่อง เอ็ม หนึ่ง ไม่ว่ามิวที่กล่อง เอ็ม สอง นั้นเป็นมิวค่าเดียวกันนะฮะมิวทุกผิวสัมผัสถ้าเท่ากันนะฮะสามารถมองซิกมา f โดยละ f ได้ฮะแล้วเราจะตั้งสมการด้วยซิกมา f เท่ากับเอ่อซิกมา f ส่วน m นะฮะมองเป็นค่าคงที่นะฮะอ่ะเริ่มเลยนะฮะจากภาพนี้นะฮะเราก็ตั้งสมการได้เลยนะอย่างแรกเลยอ่ะทุกคนฝึกมองมองที่ เอ็ม หนึ่ง ก่อนมองที่ เอ็ม หนึ่ง คนเดียวเท่านั้นเราจะเห็นว่าที่ เอ็ม หนึ่ง นั้นมีแรงมากระทำกับมันที่เป็นแรงภายนอกเนี่ยไม่เอาแรงเสียดทานนะมีแรงเดียวเลยคือ T อะไรฮะคือ ที หนึ่ง ถูกไหมเราก็จะเขียนเลยฮะว่าแรงคือ ที หนึ่ง โอเคไหมส่วนด้วยมวลก็คืออะไรครับมวล เอ็ม หนึ่ง เรากำลังมอง เอ็ม หนึ่ง อยู่อันเนี้ยมาจาก กรอบการมองตัวนี้ได้พจน์นี้ออกมา โอเคไหมได้พจน์นี้ออกมานะฮะเขียนด้วยแรงส่วนมวลนะนี่เป็นแรงส่วนมวลโอเคไหมของการมอง เอ็ม หนึ่ง ต่อมาครับเรามามองที่ เอ็ม สอง บ้างอ่ะใช้สีเขียวบ้างแล้วกันมองที่ เอ็ม สอง โดยที่ไม่มองแรงเสียดทานนะก็จะได้ว่านะฮะแรงลัพธ์ที่นี่คือเหลือแค่ ที สอง กับ ที หนึ่ง เนาะอ่าถ้าคิดเครื่องหมายดีๆก็คือเป็นฉุดลบต้านจะเป็น ที สอง ลบ ที หนึ่ง เห็นไหม ที สอง ลบ ที หนึ่ง นี่คือแรงลัพธ์ของการมอง เอ็ม สอง โดยที่ไม่มองแรงเสียดทานนะหารด้วยอะไรครับหารด้วยมวลของมันที่กำลังมองอยู่คือ เอ็ม สอง งงไหมฮะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะเราทำแค่การเขียนแรงส่วนด้วยมวลแรงส่วนด้วยมวลของแต่ละกรอบการมองพจน์นี้ของกรอบนี่ฮะมองสีฟ้านะฮะมอง เอ็ม หนึ่ง ฮะนี่ของการมองสีเขียวนะฮะมอง เอ็ม สอง นะฮะเออเห็นไหมเอามาเท่ากันอ่ะแล้วต่อมากรอบสุดท้ายคือกรอบสีส้มเนาะกรอบสีส้มคือคิดรวมนะฮะคิดรวมเนี่ยเราก็จะได้ว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อกรอบนี้โดยที่ไม่เอาแรงเสียดทานมาคือ ที สอง ถูกไหมฮะคือ ที สอง หารด้วยมวลที่กำลังมองอยู่เราคิดรวมมาหามวลก็ต้องเอามวลรวมมาถูกไหมฮะ ได้แล้วค่ะคุณพี่ได้แล้วค่ะคุณพี่เนี่ยมันจะมาที่บรรทัดนี้เลยเห็นไหมคะ ซึ่งเมื่อเทียบแล้วเนี่ยนะฮะมันจะตรงกับนี่ค่ะ มันจะตรงกับไอ้ที่เรานั่งทำไอ้สมการเนี่ยมากี่บรรทัดคะ <laughs> ห้าหกบรรทัดถูกไหมคะเออมันจะมาเข้าที่นี่เลย นะฮะแล้วเราจึงใช้ตัวนี้ค่ะเป็นหลักในการทำโจทย์ระบบมวลได้นะฮะในกรณีที่อะไรคะอ่านดีๆอ่ามิวของทุกผิวสัมผัสเท่ากันเราสามารถไม่เอาแรงเสียดทานมาเข้าสู่สมการแล้วเขียนเฉพาะแรงลัพธ์ที่กระทำโดยไม่เอาแรงเสียดทานนั้นมาหารด้วยมวลค่ะมาเท่ากันเป็นพจน์เป็นพจน์เป็นพจน์แบบนี้แล้วก็ทำปุ๊บเดียวจบเลยโอเคไหมคะนะก็เอาพจน์นี้มากับพจน์นี้มาถูกไหมเอออยากจะได้ ที สอง ส่วน ที หนึ่ง นะฮะก็ทำแค่ยวงนี้กับยวงนี้สีเขียวไม่ต้องใช้ก็ได้แต่คือเราฝึกเราก็เลยเขียนให้น้องๆดูนะคะอ่าก็จะกลายเป็นอะไรลูก ที หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง นะฮะเท่ากับ อ่า ที สอง ส่วนด้วย m รวมนะฮะซึ่งเราก็ย้ายข้างไปย้ายข้างมาก็ได้เหมือนเดิมนะฮะ ที สอง ส่วน ที หนึ่ง เท่ากับอะไรฮะหนึ่งบวกด้วย เอ็ม สอง ส่วนด้วย เอ็ม หนึ่ง นั่นเองเห็นไหมมันก็ตอบ choice สามอีกละอ่าไม่ว่าจะทำวิธีไหนก็ตามนะฮะได้คำตอบที่เท่ากันหมดเลย เพียงแต่ว่าแต่ละแต่ละวิธีนะฮะก็จะใช้ระยะเวลาในการทำที่แตกต่างกันถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะกว่าเราจะมาตกผลึกสามารถที่จะใช้วิธีแบบนี้ได้นะฮะมันมาถึงปุ๊บมันมาสอนวิธีนี้เลยเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะคือมันจะต้องค่อยๆทำเป็นจากรากฐานขึ้นมาแล้วต่อยอด ซึ่งสิ่งนี้มันเป็น skill ค่ะมันต้องฝึกก็อยากจะชวนน้องๆนะคะมาฝึกกันให้เยอะๆค่ะ อย่าลืมว่าถ้าคิดจะฝึกนะคะให้นึกถึง PhysicsFarm แล้วมาฝึกด้วยกันนะคะ